สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ครูเก๋ก็จะพาเด็กๆนะคะ ไปอ่านหนังสือในเล่มนี้กันต่อนะคะ ภาษาพาทีนะคะ วันนี้เราจะขึ้นบทที่สามแล้วนะคะ เราไปดูนะคะว่าบทที่สามเป็นเรื่องอะไรนะคะ เด็กๆเปิดไปที่หน้าสามสิบสองนะคะ บทที่สามจะเป็นเรื่องครัวป่า หน้านี้นะคะ ครัวป่านะคะ เด็กๆเปิดไปที่รู้จักคำนำเรื่องในหน้าสามสิบสี่นะคะ หยิบหนังสือขึ้นมาเปิดอ่านไปพร้อมๆกับครูเลยนะคะ เริ่มที่คำแรกนะคะ ไฟ แกะ งอ ห่อ หออหอ หอเอกห่อ ย่าง ยออางอยาง ยางเอกย่าง สูง นึ่ง นออึงอหนึ่ง หนึ่งเอกนึ่ง ทิ้ง ทออิงอทิง ทิงโททิ้ง ผัก ผออะกอผัก คำนี้เป็นสระลดรูปนะคะ เป็นสระอะแบบมีตัวสะกด เวลาสะกดจะสะกดว่า ผออะกอผัก คำนี้เหมือนกันนะคะ คำนี้ก็เป็นสระลดรูปเหมือนกันนะคะ เป็นสระอกนะคะ สะกดว่านออกกอนกนะคะ เป็นสระอกแบบมีตัวสะกด คำนี้ก็เช่นกันนะคะ บออกนอบน โยน ยอโอนอโยน เปิดหน้าต่อไปนะคะ เมฆ คำนี้เป็นคำแม่กกนะคะ ออกเสียงกอไก่ แต่เป็นตัวคอระฆังนะคะ จะเป็นคำแม่กกนะคะ อ่านว่าเมฆ ลอย ปลา หมา ผีเสื้อ มะเขือ มะขาม กิ่งไม้ จักกะจั่น เด็กๆดูนะคะ คำนี้จะมีวงเล็บคำอ่านอยู่ด้านล่างด้วย อ่านว่าจักกะจั่นนะคะ เป็นชื่อของแมลงชนิดหนึ่งนะคะ กระต่าย กระบอก กระทง ใบตอง ใบตองตึง เด็กๆดูคำว่าใบตองตึงนะคะ มันจะแตกต่างจากใบตองนะคะ ดูรูปร่างนะคะ ไม่เหมือนกัน ทีนี้ตรงนี้นะคะ จะมีคำอธิบายให้นะคะ เดี๋ยวเด็กๆดูนะคะ เดี๋ยวครูขยายนิดนึง อ่า ตรงนี้นะคะ จะอธิบายใบตองตึงว่าเป็นใบของต้นตองตึง หรือต้นตึง หรือต้นพลวง มักใช้ห่อเส้นยาสูบหรือมุงหลังคานะคะ อันนี้คือการใช้ประโยชน์ของใบตองตึงนะคะ เดี๋ยวในบทนี้เด็กๆก็จะได้รู้กันนะคะ ว่ามันใช้ประโยชน์อะไรบ้างนะคะ อ่ามาดูต่อนะคะ หน้าต่อไปนะคะ เด็กๆอ่านตาม เผา ใต้ ทั่ว ราว ยิ่ง หิว มิด บึง ซึ่ง ลึก หุง สุก กูบ แทบ แทน เอย พอก สั่ง นัด งง อบ เปิบ ท่วม พวก พืช พริก น้ำพริก เตรียม แปลก กลิ่น กลุ่ม กว้าง หนา ใหม่ หมก นานา ใบไผ่ สีขาว ชาวป่า ของใช้ ท้องฟ้า ได้ยิน โยกเยก ข้าวป่า ข้าวบ้าน ข้าวหลาม หม้อข้าว อาหาร ป่าโปร่ง เช้าตรู่ ดินเหนียว เห็ดหอม เดินทาง เนื้อเค็ม ชนิด มะเล็ด คำนี้มีวงเล็บคำอ่าน เวลาอ่านนะคะ ออกเสียงว่า มะเล็ด ธรรมชาติ มีวงเล็บคำอ่านให้เหมือนกันนะคะ คำนี้อ่านว่า ธรรมชาตินะคะ เด็กๆไปฝึกอ่านนะคะ เพราะว่าในบทนี้จะเริ่มมีคำยากๆเยอะขึ้นนะคะ ฝึกอ่านให้คล่องนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปอ่านนะคะ ในเรื่องครัวป่า ในคลิปต่อไปครูจะมาพาเด็กๆอ่านอีกนะคะ